รู้สึกไงบ้างคะพี่วี
คือหนูรู้สึกว่าในกองถ่ายบรรยากาศมันคงไม่น่ากลัวหรอก
เออ
เราคิดอย่างนี้เพราะดูจากเพื่อนเพื่อนร่วม cast แล้วก็ทีมงานเราทุกคนดูแบบสนุกสนานกันมากแล้วก็จริงๆก็ได้ไปดู location มาแล้ววันนี้ก็เห็นแล้วว่าเอ้ยจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่เวลาเขาเล่าเรื่องอ่ะมันฟังดูน่ากลัว คือจริงๆถามว่าเป็นคนกลัวไหมก็ กลัวแต่ก็ไม่กลัวในเวลาเดียวกัน แต่ก็ไม่รับรู้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่เราไปบวงสรวงคือตอนเช้าใช่ไหมคะแต่ว่าถ่ายทำอาจจะเป็นตอนคืนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อ๋อมีคิว night ค่ะ แต่ว่าก็ไม่อยู่คนเดียวค่ะ
เออแล้วมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะหลังจากที่มีการติดต่อมาแล้ว
ค่ะก็ทำการบ้านบทแหละ ก็แบบทำตัวละครแล้วก็คอยคุยกับพี่พิงค่ะว่าพี่พิงคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้ เราคิดเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเรื่องนี้พี่
เห็นว่า
เก้าก็แบบเหมือน
ใช่เป็น
เขาเรียกว่าอะไรแนะนำให้เป็น
เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เลือก
ใช่เป็นคนเชียร์ใช่ค่ะ
คนแนะนำ
เขาจะยังไงอ่ะ
ยังไงบ้างก็เชียร์
เขาเชียร์ยังไงแล้วก็คือเอาตรงๆคือเราก็แบบเหมือนเราเคยดูหนังพี่พิง แต่เราก็ไม่เคยทำงานกับพี่พิงอะเนาะเราก็ถามว่าเอ้ยทำงานกับพี่พิงเป็นยังไง แล้วเก้าเขาก็บอกว่า เอ้ยเขาชอบมากแล้วเขาก็เชียร์นะเพราะว่าเป็นคนแบบพี่พิงเป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่ทำงานด้วยเรารู้สึกสบายใจเราก็สนุก ใช่แล้วพอเราเคยดูหนังเขาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยโอเค ถ้า เก้ายืนยันมาแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดี เพราะว่าตอนที่เขาเล่าเรื่องให้ฟังเราก็รู้สึกเรา มันก็น่าเล่นนะตอนนั้นก็จะตัดสินใจไปประมาณแบบ70%แล้วแหละ แต่ว่าพอเก้าพูดเราก็อ้าวโอเคงั้นก็เล่นละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเก้าก็ช่วยในการตัดสินใจในการรับเล่นเรื่องนี้ด้วยไหมคะพี่
ไม่ได้ช่วยตัดสินใจแต่เป็นเอาเป็นว่ามีผลในการที่วีเอาความเห็นมาตัดสินใจร่วมละกันค่ะใช่
เรามีจินตนาการไหมคะถ้าสมมติว่ามันหลอนจนถึงขั้นไหนเราถึงจะไม่ไหวพี่วี
อ๋อไม่คือเอาสุดท้ายเลยนะมันก็อยู่ที่บทแหละถ้าบทมันสนุกอะคือ ก็เราก็คงอยากเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นั้นๆเพราะมันอยู่ที่บทจริงๆใช่ค่ะ
ได้อ่านบทแล้วใช่ไหมคะ
ได้อ่านแล้วค่ะ
แล้วเรามีพกของขลังอะไร
ไม่มี
การเล่นเป็นผีนี่มันยากไหมคะคิดว่า
<laughs> ค่ะ เราไม่ได้บอกนี่ว่าเราเล่นเป็นผี
เออ
เราไม่ได้บอกเลย
เขาบอกเสียงมาลีมาก่อนไงมันมากับเสียงไงแต่บีเป็นนักร้องเขาก็
ค่ะ
เอออาจจะคนนี้หรือ
โยงกันได้ไหม
เอ
เปล่า
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ต้องไปรอติดตามค่ะ
เพราะหลายๆคน
ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายแต่เดี๋ยวต้องรอดูใช่ค่ะ
เดาค่ะว่าน่าจะเป็นผู้หญิงที่เป็นผีซึ่งมีผู้หญิงแค่คนเดียวในวันนี้
เออ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมคะ
อาจจะมีตัวละครลับหรือเปล่า
พี่ค่ะอย่างเรื่องของความเชื่อวีเชื่อขนาดไหนคะเรื่องของความลี้ลับความเชื่อเรื่องมูหรืออะไรอย่างเงี้ยในการถ่ายทำส่วนตัววีเอง
ค่ะ วีไม่มีความเห็นนะคือมันเหมือนแบบมันมี moment ที่เราก็รู้สึกว่า เอ้ย เราไม่รู้จริง ๆ จน เชื่อก็ได้อะเพราะเราไม่รู้อะเพราะเราก็กลัวไว้ก่อน safe ดีกว่า แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ไม่เชื่อ เพราะว่าบ้านเราก็เป็นแบบบ้านวิทยาศาสตร์มาก มันก็เลยทำให้เราแบบ เราควรจะเชื่ออะไรดี แต่ก็กลัวไว้ก่อนละกัน จะได้ไม่ซวยทีหลังอะไรอย่างเงี้ย เออใช่
เคยเจอ
ก็ไม่ได้
ค่ะ
ไหมคะ
ลบหลู่
ใช่ไม่ได้ลบหลู่ถ้าเราคิดดีทำดีไม่มีใครทำเราไม่มีใครทำอะไรเราได้ค่ะ เออค่ะ
เคค่ะมาเรื่องราวน่ารักน่ารัก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกลับมาจาก
ดูแสงเหนือมา
อ๋อใช่ค่ะกลับมา
เราแสงเหนือ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงก่อนจะไปขอฝากด้วยนะคะ
อ่า
บุปผาราตรีมาลีรัตติกาลค่ะ
เออภายในปีนี้ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะรอพ่วงกับต่อแล้วกันค่ะ
เออ
กลับมาแสงเหนือได้เลยค่ะ
โอเค
เป็นยังไงบ้างทริปแสงเหนือพี่บีค่ะ
แถบที่แสงเหนือหนาวมากค่ะ
แต่เหมือนว่าอบอุ่นมากนะคะไปทางครอบครัวเลย
ใช่ ว้ายก็เอาอุ่นประมาณหนึ่งค่ะ
ทริปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่
ค่ะทีมนี้ก็จริงๆก็คือก็คุยกับเก้าแหละแล้วก็รู้สึกว่าแม่ๆของพวกเราสองคนคือเขาก็เป็นความฝันของเขาที่เขาอยากจะเห็นแสงเหนือ
อ๋อ
แล้วพอยิ่งรู้ว่าแบบปีนี้มันเป็นแบบปีที่แบบ แสงเหนือมันรุนแรงและเห็นชัดง่ายไงเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นโอกาสดีที่จะพาแม่ๆไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทริปนี้นานไหมคะนานไหมคะใน
เตรียมใจไว้ไหม
ไม่นานไหม
ถึงการ plan กันอย่างเงี้ยนานไหม
ก็ไม่ได้นานมากค่ะก็แต่ว่าก็ล่วงหน้าหลายเดือนอยู่ค่ะใช่ค่ะ
เตรียมใจไปฝ่าอะไรต่างๆยังไงบ้างคะทั้งคุณแม่เองแล้วก็เรา
กว่า จะไปถึงจุดที่ดูไม่ได้
ค่ะ อะไรนะคะ
มันยากไหมกว่าจะไปถึงจุดที่ได้ดูแสงเหนือ
ทั้งอากาศหนาวอะไรต่าง
มันต้องไปหลายคน
ไม่ ยากไม่ยากหรอกเพราะว่าเราไปกับแม่อะเราก็ไม่อยากเอาแม่ไปลำบากอะไรเงี้ย
ๆเราคิดมาแล้ว
แล้วก็หาวิธีที่มันแบบเอ้ยสบายสบายไม่เหนื่อยเกินไปสำหรับแม่แม่เราด้วยแล้วก็ยังสนุกได้ได้ถือว่าผจญภัยอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปดูแสงเหนือดูปลาวาฬอะไรเงี้ยค่ะใช่
เตรียมใจไว้ว่าคุณไปแล้วผิดหวังไม่มีโอกาสได้ดูมันไม่มา
คือก็บอกไว้ว่ามันหลายคนเขาไปกันเป็น10 ครั้งนะกว่าเขาจะได้เห็นมันก็แล้วแต่ดวงนะอะไรเงี้ย ก็คุยกันไว้แล้วแต่สุดท้ายแบบดวงเข้าข้างเราค่ะ
คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
ใช่
reaction ที่เราเห็นคุณแม่เองแล้วก็คุณแม่
คือพอเราเห็นแม่แบบพอเห็นแม่แม่มีความสุขเราก็มีความสุขอะค่ะเพราะว่าแบบตอนที่เห็นแสงเหนือแบบคือต้องปิดเสียงวิดีโอออกไปอะเพราะมีแต่เสียงแม่แบบว้าว สุดยอดมากอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาจนเลยรู้สึกว่าเอ้ยปิดเสียงละกัน
แม่ติดใจไหมคะ
ค่ะ แม่ประทับใจค่ะใช่ค่ะ
อ่า
แต่ทริปนี้หลายคนก็ลุ้นข่าวดีนะเพราะว่าไปกันทั้งครอบ
หลายคนก็ ครอบครัว
ไม่ทางครอบครัวพ่อวีกับน้องชายวีไม่ได้ไปด้วย
แต่ว่ามีสักขีพยานของแต่ละครอบครัว
ใช่
แล้วบรรยากาศมันก็ให้ไง
คือเป็นครั้งแรกเลยไหมว่าได้ไปกันแบบสองแม่ครั้งเรา
ใช่เป็นครั้งแรกที่ไปกันแบบสองแม่สองลูกใช่ค่ะ
แต่คนก็ไปจับเห็นว่าเอ้ยบางรูปที่แบบถ่ายรูปใกล้ๆชิดกันหรือว่าจะเป็น moment นั้นหรือเปล่า
มันมีภาพคู่หลายคนรู้ว่าเป็นข่าวดีแล้วภาพนั้นน่ะที่แบบใกล้ชิดกัน
ไม่ เออหลายคนก็ทักมาเหมือนกันว่าเอ้ยจังหวะนี้ต้องแบบ say yes แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังค่ะยังค่ะทริปนี้ถือว่าเป็นแบบทริปทำคะแนนอะไรเงี้ย
เออ เออ
ใช่
แล้วเขาทำคะแนนยังไงบ้างคะพี่ก้าวทำคะแนนยังไงบ้างดูแลดีไหมคะ
ค่ะ ดูแลดีค่ะ
เออ
กระเป๋าคอยยกให้ออกจากรถเป็นผู้ชายคนเดียวไงก็
เอ
โอเคอะไรอย่างงี้
เพราะมีบางรูปที่แบบโอ๊ยพี่ก้าวไม่ได้ใส่ถุงมืออาจจะแบบมันจะถนัดในการจับแหวนมาสวมมันอันนี้หรือเปล่า
ช่วยกันค่ะใช่ ไม่มีค่ะเอาเป็นว่ายังไม่มีแน่นอนค่ะถ้า
คุณแม่เรา
ยังไม่มี
กลับมาคุณแม่เรามีคอมเมนต์ยังไงบ้างคะกับเก้าบอกว่ายิ่งชอบมากขึ้นเลยหรือ
ค่ะ เขาก็ประทับใจใช่ค่ะ
เออเราได้บอกพี่ก้าวหรือยังคะว่าความประทับใจคุณแม่ประทับใจมากอะไร
หนูว่าก้าวดูออกเพราะว่าแม่เขาก็ชมตั้งแต่ที่แบบที่ทริปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชมต่อหน้าเก้าเลย
ใช่ค่ะแม่เป็นคนไม่เก็บอาการเท่าไหร่
ชมอะไรบ้างชมอะไรบ้างคะเล่าให้ฟังได้ไหมลูก
อะไรนะคะ
ชมว่าอะไรบ้าง
เล่าได้ไหม
บอกว่าแบบเออก้าวเป็นเด็กน่ารักเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เหมือนเขาก็พูดว่าพวกเธอสองคนนี่เข้ากันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
แล้วมันใกล้หรือยังคะ ใกล้หรือยัง
ใกล้อะไรนะคะ
ใกล้ข่าวดีหรือยัง
อ๋อไม่รู้ค่ะไม่ค่ะยังค่ะยัง
แล้วทางแม่มีการถามว่าหรือยังคะเกี่ยวกับ
เรื่องอะไรต่าง
ไม่อยากตอบเรื่องนี้เลยอ่ะ
ๆไม่อยากตอบเรื่อง
มันยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวเห็นแล้วจะรู้เองจริงๆใช่
แต่จริงๆแล้วทั้งสองครอบครัวมีการคุยกันไหมครับตัววีเองกับเก้าเองมีการคุยกันบ้างไหมคะกับเรื่อง ข่าวดีหรือ plan อะไรอย่างเงี้ย
คือหนูขอพูดได้ไหมว่าครั้งที่แล้วพอหนูตอบไปว่าเอ้ยหนูเคยแบบมันก็เป็นเรื่องอนาคตที่เราได้คุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันมีไปเขียนเป็นข่าวนู่นนี่นั่นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอฉันก็ยังไม่ได้อยากเล่าขนาดนั้นเรื่องนี้มันก็ส่วนตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเอาจริงๆก็แบบมันก็เป็นเรื่องของอนาคตที่ต้องรอดูกันไปแหละซึ่งณตอนเนี้ยยังไม่มีค่ะแค่นั้น
จุดโฟกัสคืออะไรคะตอนนี้
จุดโฟกัสก็คือทำงานแล้วก็แบบรู้สึกว่าเป็นการแบบคอยดูแลเอาใจใส่และแบบโฟกัสที่ความรักแหละใช่แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ถึงเวลาตรงนั้นเพราะเราก็ยังอยากทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทั้งสองคนก็ต้องพิสูจน์กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดนั้นถูกไหมคะ
มันถ้ามันถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ถึงเองใช่เธอไปถามผู้ชายสิมาถามอะไรผู้หญิงอ่ะ
ผู้ชายไม่ออกงานไง
เออไม่รู้ <laughs> ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น happy ทั้งสองคนตอนนี้ happy
happy happy ค่ะแม่แม่ happy ลูกๆก็ happy ใช่ค่ะ
จะมีทริปต่อไปอีกไหมคะแบบนี้
ทางครอบครัวมีคุณพ่อด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวว่ากันเป็นในอนาคตไปค่อยๆไปทีละทริปเนาะเพราะว่าปีหนึ่งเราแบบต้องเที่ยวหลายกรุ๊ปเดี๋ยวเราแบบเดี๋ยวไม่ทั่วถึงเดี๋ยวมีเป็นไฟอะไรอย่างงี้อีกก็กดติดตามนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณ
ค่ะได้เลยค่ะ ขอบคุณ